สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราว ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเทรนด์กันเหลือเกินนะ เอานักฟุตบอลในอดีตเนี่ยนะครับผมมาเป็นโค้ชกันทำไมถึงต้องเป็นนักฟุตบอลในอดีตมาเป็นโค้ชล่ะทำไมไม่เอาโค้ชที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์มาเยอะกว่า คุมทีมเยาวชน คุมนู่นคุมนี่มา เฮ้ยมีประสบการณ์เยอะกว่าต้องเยอะ มันดูน่าจะทำได้ดีกว่าหรือเปล่าในการเป็นโค้ชเนี่ยทำไมถึงแบบว่าต้องเอาอดีตนักฟุตบอลมาทำงานด้วยนะครับผมก็มาเจาะเรื่องราวนี้กันดีกว่านะครับกับหัวข้อในวันนี้ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับช่วงนี้เองเนี่ยก็มีนักฟุตบอลที่แบบเป็นชื่อดังมากๆเลยในอดีตเป็นโค้ชกันหลายคนถูกไหมไม่ว่าจะเป็นตัวของใครอะซีดานนะครับผมตัวของใครอีกชาบี้นี่ก็เรียกได้ว่าเตรียมตัวจะมาบาซ่ากันเต็มทีแล้วถูกไหมหรือว่าจะมีใครอีกอะเยอะแยะโจเซ่โมรินโญ่เองก็เป็นนักเตะมาก่อนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเองก็ใช่นะครับผมถ้าให้เรา list ชื่อกันจริงๆเนี่ย list ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดนะครับมีเยอะมากๆเลยและทีนี้เรามาเจาะสาเหตุกันดีกว่าว่าทำไมสโมสรถึงเลือกใช้อดีตนักฟุตบอลมาเป็นโค้ชมากกว่าโค้ชที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์นานกว่าหรือว่าทำงานมานานกว่านะครับหนึ่งเลยนะครับผมโค้ชที่เรียกได้ว่าไม่เคยเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเป็นโค้ชเลยถูกไหมแม้ว่าจะเคยคุมทีมหรือว่าคุมทีมรุ่นเยาวชนคุมทีมใหญ่ๆมาก่อนแล้วเนี่ยแต่ทำไมเขาถึงไม่เอานะครับผมปัญหามันคือหนึ่งตรงนี้นะครับ เอานักเตะที่เคยเป็นนักเตะทีมตัวเองมาเป็นโค้ชเนี่ยกับนักเตะที่เคยเป็นนักเตะมาเป็นโค้ชเนี่ยแตกต่างจากโค้ชพวกนี้อยู่ก็คือพวกเขาเคยมีประสบการณ์จริงในสนามครับโค้ชเนี่ยได้แต่สั่งอยู่ข้างสนามนะครับผมจะมีประสบการณ์เยอะขนาดไหนอ่ะก็ไม่มีประสบการณ์ในสนามจริงๆเพราะฉะนั้นเองความเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นความเข้าใจของคนที่มองจากข้างนอกครับซึ่งถามว่าตรงนี้ดีไหมมันก็ดีนะครับผมไม่ใช่ข้อเสียอะไรเลยแต่เรียกได้ว่าทางเทรนด์ณปัจจุบันนี้ด้วยฟุตบอลที่เปลี่ยนกันเร็วมากไม่ได้เน้นการวางระบบระยะยาวเนี่ยนะครับผมเน้นแค่ว่าแบบเฮ้ยพลิกสถานการณ์ได้จัดเต็มจัดไวเนี่ยนะครับผมก็คงต้องใช้คนที่เข้าใจเกมแบบรูปเกมจริงๆอ่ะนอกจากเกมที่มองจากข้างสนามอ่ะเข้าใจความรู้สึกของนักเตะว่าถ้าโดนนำอยู่จะแก้ยังไงดีจะทำยังไงให้นักเตะกลับมามีขวัญกำลังใจขึ้นเพราะว่าตัวของนักเตะเคยเจอประสบการณ์นั้นมาแล้วไงนี่คือข้อที่หนึ่งแต่อันเนี้ยก็ไม่ได้ใช้ได้กับโค้ชทุกคนนะบางคนก็มีระบบของเขาอย่างเช่นตัวของเป๊ปเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีระบบที่ค่อนข้างชัดเจนถูกไหมต่อจากนั้นเองนะครับผมข้อที่สองการเอานักเตะที่เคยเป็นนักเตะชื่อดังมาเป็นโค้ชเนี่ยนอกจากจะสามารถเข้าใจมุมมองในสนามได้แล้วอะตัวของนักเตะเองอะแน่นอนมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาเป็นได้เลยถูกป่ะพวกเขาก็ต้องไปเรียนไปอบรมการเป็นโค้ชไปสอบนู่นสอบนี้อะไรมาก่อนนะครับหรือในบางกรณีเนี่ยอาจจะเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยก่อนคุมทีมเยาวชนมาก่อนอะไรแบบนี้โดยจุดที่น่าสนใจก็คือ นอกจากเหตุผลทางเทคนิคนะมันยังมีเหตุผลทางการตลาดเข้ามาด้วยนักเตะชื่อดังเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำเงินให้กับสโมสรถูกไหมแต่ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยไม่ใช่แค่นักเตะแล้วที่เป็นจุดสนใจของผู้ชมครับด้วยความที่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันโอ้โหระเบิดตุ้มต้ามมาเลยถูกไหมในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยผู้คนดูบอลกันเยอะขึ้นมากๆผู้คนสังเกตรายละเอียดยิบย่อยต่างๆขึ้นมากๆโค้ชเองก็เป็นหนึ่งในรายละเอียดเป็นกิมมิคของทีมเหมือนกันบางคนเนี่ยก็ดูบอลดูทีมนี้เพราะโค้ชคนนี้นะครับผมอย่างโค้ชที่มีลีลาเด็ดๆเก๋าๆเนี่ยมูรินโญ่อะไรแบบนี้ก็เป็นจุดสนใจของคนมากๆพอๆกับนักเตะเลยแล้วในคราวนี้เองอ่ะแทนที่จะไปเอาโค้ชที่ต้องมาปั้นใหม่หรือเป็นโค้ชที่ดังอยู่แล้วอาจจะมีค่าตัวแพงมากๆไงนักเตะเองเนี่ยอันหนึ่งเลยเข้าใจเกมในสนามสองก็ผ่านการอบรมโค้ชมาแล้วแล้วสามนะครับผมราคาจะถูกกว่าสี่ก็คือมีชื่อดังปุ๊บพอมาถึงเรียกกระแสเรียกแฟนบอลได้อีกก็เรียกได้ว่าเหมือนยิงปืนนัดเดียวนะครับผมได้นกสองตัวไปเลยนะครับนอกจากนี้เองมีเหตุผลอะไรอีกไหมที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมถึงมีการเอานักเตะมาเป็นโค้ชกันเยอะจังเหตุผลที่สามนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก็ต้องพูดกันตามตรงนะว่ามันเป็นเทรนด์น่ะพอเห็นสโมสรนึงทำอ่ะเฮ้ยมันดู work ว่ะในกรณีนี้ work อ่ะงั้นเดี๋ยวเอาสโมสรเรามาลองบ้างดีกว่าตัวอย่างที่ชัดเจนเลยก็คงจะเป็นเป๊ปหรือไม่ก็ตัวของซีดานอย่างเงี้ยถูกไหมนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มมาจากการเป็นผู้ช่วยของอันเช่แล้วพอมาคุมเองโอ้โหมันไปลุ่งไปรอดก็เลยเรียกได้ว่ายาวเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าพอมีตัวอย่างให้เห็นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันก็มีเคสที่อยากจะเลียนแบบทำให้มันสำเร็จเหมือนกันมากขึ้นมากขึ้นด้วยนอกจากนั้นเองก็จะมีเหตุผลเสริมบางอย่างนะครับเช่นแบบว่าเฮ้ยนักเตะเนี่ยเคยเป็นนักเตะของทีมนี้มาก่อนมี contact กันอยู่แล้วมีความผูกพันกันสามารถคุ้นชินกับบรรยากาศในสนามบรรยากาศในสนามซ้อมอะไรแบบนี้คือเรียกได้ว่าประเพณีวัฒนธรรมเข้ากันได้ง่ายก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เอามาใช้ในการตัดสินใจเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับและนี่ก็คงจะเป็นเหตุผลคร่าวๆแล้วกันว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยโอ้โหมาแรงเหลือเกินกับกระแสเอาอดีตนักเตะเนี่ยมาเป็นโค้ชแต่เรียกได้ว่าก็อย่างที่บอกนะมันมีเคสสำเร็จก็จริงแต่เคสที่ไม่สำเร็จเนี่ยก็เยอะเหมือนกันอย่างคูมันเองเนี่ยก็เป็นเคสที่ล้มเหลวให้เราได้เห็นแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมอ่ะจะดีก็ดีไปได้เลยจะเสียก็เสียแบบยับยุยี่เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับหากท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเจ้าของทีมอ่ะอยากได้โค้ชแบบไหนอยากได้ใครเป็นโค้ชก็ลองคอมเมนต์มาได้เหมือนกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ